เราก็เท่ซะด้วยอ่ะใช่ทีนี้ก็ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยเธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีถามเรา แต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้สวยน้อยลง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตัวด้วยคลิปน้องก้าวกันนะครับผมก็คือรถเรามันก็เท่ซะด้วยนะครับ ทีนี้น้ำเข้านะครับ ก็เลยว้าวุ่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีประเด็นหนึ่งนะครับของตัว mg5 นะครับ ก็คือน้ำเนี่ย มันจะมีเข้าทางหลังรถกันนะครับผม <coughs> ก็คือแอดเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาให้นะครับ อันนี้ก็คือจาก ท่านสมาชิกใน Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนำคลิปมาเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์และความรู้นะครับ ก็คือท่านนี้เนี่ย เช็ดเอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดเช็ดแล้วเช็ดอีกก็ยังไม่หายนะครับ แอดก็เลยจิตตกวันนี้นั่งล้างรถนะครับ ก็เลยขอเปิดฝากระโปรงดูมั่งนะครับ อันนี้ก็ลองงัดเข้ามาดูนะครับ โอเค คราวนี้ก็ยังแห้งดีนะครับผม คราวนี้แอดก็ลองเปิดเข้าไปที่หลังรถอ๋อก็ยังดูแล้วไม่มีน้ำนะครับผม ก็จิตตกเหมือนกันนะครับ ว่าไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร อันนี้แอดก็ลองเช็คจากทาง ร่องน้ำนะครับ ก่อนที่มันจะถึงเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะน้ำเข้ารถเนี่ยก็คือไอซีลยางดำๆที่แอดจับๆอยู่นี่นะครับ มันถ้าเกิดรถเนี่ยมันเริ่มเก่า แต่ว่าส่วนมากรถใหม่ยังไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็คือดูซิว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับผม ถ้าใครเกิดมีปัญหาน้ำเข้าหลังรถแล้วนะครับ วิธีการเช็คง่าย ๆนะครับ ก็คือเราก็ลองมุดไปที่ฝากระโปรงหลังนะครับผมแล้วก็ ลองปิดประตูดูปิดประตูหลังนะครับ แต่ว่าต้องมีคนที่อยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าปิดแล้วเปิดออกไม่ได้เนี่ยจะงานเข้าเอานะครับผมพอเราปิดปุ๊บใช่ไหมครับ ก็คือลองใช้สายยางเนี่ยฉีด น้ำหลังรถดูนะครับ แล้วก็ฉีดจนลองสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยมันรั่วจากทางไหนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะเกิดจากซีลยางดำๆที่แอดเนี่ยจับให้ดูในตอนแรกนะครับ หรือว่าบางท่านสมาชิกเนี่ยผมไปอ่านข้อมูลมาก็บอกว่าซันรูฟเนี่ย มันอาจจะไหลทางซันรูฟแต่ว่าแอดก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าแอดใช้รุ่น D ใช่ไหมครับ ก็คือรุ่นที่มีซันรูฟเนี่ยก็คือรุ่น X แล้วก็น้ำเนี่ยมันจะไหลลงมาได้ถึงด้านหลังเลยเหรอ แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแอดก็คือคิดถูกนะครับที่ออกรุ่นนี้มา เพราะว่า แอดว่าแล้วว่าตัว mg5 เนี่ยมันน่าจะ ไม่แน่ใจในเรื่องของซันรูฟแอดก็เลยออกรุ่นธรรมดามาก็พอนะครับ แล้วก็มาแต่งแต่งโหลดโหลดเอานะครับผม เพราะว่าคุณภาพของแบรนด์จีนก็ เอาพูดกันตรงๆว่าก็ยังไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่หลงรักใน body ของมันนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับผม ยังไงเพื่อนสมาชิกคนไหนมีปัญหานะครับ ก็ลองพยายามแก้อย่างที่วิธีแอดบอกนะครับ ก็คือซีลยางขอบนะครับผม แล้วก็ลองมุดเข้าไปในตัวฝากระโปรงหลัง แล้วก็ให้เขาฉีดมานะครับถ้าศูนย์เนี่ยเขาแก้ไม่จบ เราก็ต้องพยายามดูแลเองนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องน้ำไหลเข้าหลังรถเนี่ย ถ้ามันเป็นปัญหาหนักๆเข้าเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดสนิมนะครับ แล้วถ้าเกิดมันผุขึ้นมาวันไหนเราไม่ค่อยมีเวลาได้เปิดหลังรถเปิดมาอีกทีเจอปลาทอง เอ้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือ ทำให้มันเกิดสนิมนะครับ รถเราเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะช้ำแล้วมันก็ราคาตกเลยนะครับผม ยังไงก็เจอก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลรถท่านทุกคนด้วยนะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ซึ่งแอดเนี่ยนำมาฝากนะครับผม ยังไงเพื่อนสมาชิกคนไหนที่น้ำเข้าหลังรถแล้วนะครับ ก็คือมาพิมพ์คอมเมนต์บอกวิธีกับเพื่อนๆได้นะครับ ยังไงแอดก็จะฝากตามรายงานผลตัวนี้มาให้นะครับ ว่าวิธีแก้เนี่ยมันแก้กันอย่างไรนะครับ ยังไงจะฝากตามให้นะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ข้อมูลดีๆของ MG5 แอดก็จะนำมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ลาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเรามีกดปุ่ม Thanks ได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็อยากจะบริจาคให้แอดเป็นกำลังใจให้แอดก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ ตามกำลังทรัพย์ของท่านนะครับ ตามความเอ็นดูนะครับในช่องของเรานะครับ วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ